Yo what's up วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ จับม้ามาขี่ในเกม Zelda Tears of Kingdom นะท่านผู้ชมนะอ่าวิธีการก็ง่ายๆนะครับไปรับชมกันเลยนะครับอืมอย่างแรกนะครับเราต้องเดินออกมาหาทุ่งกว้างๆก่อนนะแล้วก็พยายามมองหาม้านะไปตรงจุดไหนก็ได้เนี่ยเมื่อเราเห็นม้าเนี่ยม้าเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นฝูงอยู่แล้วนะครับอืมม้าเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มนะท่านผู้ชมนะให้เราเนี่ยทำการย่องเข้าไปหาเขาเลยนะครับโดยการกดไปที่อนาล็อกมุมบนซ้ายมือนะเห็นไหมอนาล็อกไอ้ที่เราเดินอ่าเดินซ้ายขวานะท่านผู้ชมนะกดลงไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะย่องเข้าไปจับเขานะแล้วก็กดปุ่ม E นะครับเมื่อจะเข้าไปจับเนาะ
ไปคุยกับม้าใกล้ๆได้ไหมวะคนดู เอาวะเอาวะเงียบกริบเงียบกริบ นี่จับเลย สวย อะไรวะคนดู ใจเย็นเพื่อน โอ้ได้มาแล้วเว้ยโอ้โห อ่าเนี่ยครับท่านผู้ชมนะโอ้เผื่อไปจับม้าได้ว่ะแล่มเลยม้านะครับท่านผู้ชมนะ ใจเย็นๆพวกใจเย็นๆต้องย่องๆเอานะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ โอเคอู้เราได้ม้าแล้วว่ะอ้าวไปเลยดิ อ๋อบูทได้สองครั้งนะครับคนดูนะ อืม อันนี้มันเป็นพื้นที่ไหนคนดู Very good ครับบอกเลย จับม้าตึงๆนี่ จับม้ามาแล้วนะฮะคนดู อ่าเฮ้ย ไปเดินไปก่อน อืม มันจะมีบอกนะ Reset Camera อ๋อ แซด แอล เหรอ โอเคจอดจอดจอดเพื่อน โอเคกด B ลงมา อ่า เรามาเปิดจุดบาร์ตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่านะคนดูนะ Very good skip เลยครับแต่ผมไม่เข้าไปนะท่านผู้ชมนะในนี้ มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ครับโอ้ขึ้นมานี่ง่ายกว่านะผมว่านะ